โอ้โห กอดแน่นเลย กอดแน่นเลยจะไปเซเว่น พาดดู ดูกอดแน่นเลย ไป
เดี๋ยวลุงหากล้องอยู่กล้องลุงอยู่ไหนวะ
ไปเร็ว
อ้าวสวัสดีคุณผู้ชมหรือยัง
ไปไป
อ้า
ไป
จะไปกับใคร
ไปไปไป
น่าเขาจะไปกับลุงเสือปวดฉี่ก่อนไหมลูกอ้าวไปไปไป
ลุงให้ลุงช่างให้ตังค์หนึ่งร้อยบาทซื้ออะไรได้เยอะ
โอเคงั้นไปซื้อของก่อน
ซื้ออะไรได้เยอะไหม
ซื้ออะไรบ้าง
ซื้ออะไรบ้างนี่
ซื้อขนมห้ามซื้อของเย็นนะเพราะว่าเจ็บคออยู่ไออยู่
เออ ใช่
อะไรที่เย็นๆห้ามซื้อนะ
อืม
โอเคเปล่า ฮะ อะไรนะอะไรนะฮอทดอกเหรอเอาฮอทดอกเหรอเอาฮอทดอกกินได้เพราะฮอทดอกไม่เย็น แล้วเด็กก็มี
โอ้ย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  โอ้ยชี้แล้วชี้แล้วชี้แล้ว
เอาลงดิลงดิลงดูรองเท้าสิ
ชี้แล้ว
ลองดูสิ คู่ละเท่าไหร่เนี่ย
ผ้าใบสวยนะ
โอ้สามร้อยห้าสิบ
โอ้ยโอ้โห วิ่งขนาดนี้เลย เออไหนได้อะไรได้อะไร ได้อะไรลูก
เอาดูดูแก้ไอ
วะ
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ
อืม
ยาอมแก้ไอเพิ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
อันนี้ละกันเนี่ยขนมปังถั่วแดง
อืม
เอออันนี้แหละเนาะ อันนี้มันไม่แพงแค่กินแล้วคันคอแบบนั้นน่ะ
<laughs>
นี่ได้นี่ได้
อืม
โอ้
<laughs> สนใจรองเท้าไหม
นี่นึกขนมนี่ อันนี้ไม่ได้ไอ มีไอเปล่า
กินยาแก้ไอก่อนเลยนี่ของลุงก็มีโอเค ให้ลุงเปิดให้แล้ว
น้ำหวานเนี่ย
กินน้ำหวานกินน้ำหวาน
น้ำหวานเนี่ย น้ำหวานเนี่ย แกะให้ แกะเลยนี่ กินข้าวยังอ่ะ กินข้าวยัง เขย่าขวดไหม ขวดป่ะ เพราะว่ากินข้าวป่ะ
กินมาจากนาแล้ว ให้เปิดได้เองด้วยเหรอ อ๋อเอาดึงฝาออกก่อนโอเค อ่า ให้ลุงแกะให้ไหม โอ้รู้วิธีด้วยนะเอาไปใส่ไว้ในเสื้อเออ
อืม
ไม่รู้มาจากไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้ทำเป็นแล้วทำเป็น
เออเก่งเก่ง ได้ไหมมันเหนียวไหม
มันจะเกินไปแล้วนะ
<laughs> มันเหนียวมันเหนียว
ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะ
เอาไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ
อ๋อเขาทิ้งขยะโอ้น่ารัก
เราเอายาเก็บยังไง
เออ
เอายาเก็บไงไปยิงเรา
เออ
<laughs>
ทิ้งขยะแล้วไม่เอาอันนี้แหละ
ไม่ต้องเอาแล้วทิ้งขยะแล้ว
ไม่ต้องเอาแล้วนี่ขยะ เปิด
เอ้าโอ้เก่งจังเลยอ่ะเปิดแป๊บเดียวออกเก่งมากเลย
โอ้ยเปิดเองด้วย เออโอ้ยเทยากินเองด้วย
โอ้สุดยอดน่ารักสุดๆเลย
โอ้ ยอดสุดยอด
หารู้ไหมเขาเปิดให้แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ว่าเขาเก็บทำเองอ่ะ
อืม
กึ๊บ
โอ้ย
ยอดไปเลย
เก่งมาก เก่งมาก
น้ำน่ะน้ำเปล่าอ่ะน้ำเปล่าไหม
โอ้เยี่ยมทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยเยี่ยมทางนี้
เออเยี่ยมอืมทางนี้ด้วยทางนี้ ทางนี้เยี่ยม
เยี่ยมไม่ขมเลยเหรอ
เยี่ยม อืม
แล้วใครจะเปิดให้ลุงเนี่ย ลุงมือไม่ว่างเนี่ย
โอ้ยหนูเปิดให้ หนูเปิดให้ โอ้โอ้ย อ่าตัวช่วยแล้วอ่า
ก้มเก็บขยะก่อน ก้มเก็บขยะก่อนขยะวะนั่น
เออ ก้มก่อนก้มก่อนก้มก่อน
เอออะไรตกอะไรตกอะไรตกดูที่เฮ้ยมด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 จะกัดลุงพลแล้ว
ก้มก่อนเร็ว ก้มก่อน
เอาเปิดเปิดเปิด
อ่ะเปิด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 
เอาเปิดให้ลุงใหม่เปิดให้ลุงใหม่
เปิดเออ
เปิดดีแรง
เออเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเป็นกำคอนหมดเลยลูกกำแต่ฝาดิเปิดแต่ฝา
โอ้โห โอ้โอ้โอ้
เปิดแต่ฝานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
อ่ะมาเดี๋ยวลุงจะกินแล้วลุงแต่ของลุงเขาไม่มีที่ตวงให้เนาะ
ล็อกเดียวก็บอกมันขวดใหญ่ ขวดใหญ่พวก
โอรินให้กินอีก
โอ้
อย่าบอกนะว่าป้อนให้ด้วยอ่ะ
เอาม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 า เดี๋ยวหกเดี๋ยวขอบคุณมากค้รับ
โอ ยรินยาให้เสือพาไป
โอ้ลินยาให้ลุงเสือด้วยนะ
โอ้
อืม โอ้เราจะหายไอพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวกินยาเหมือนกันเลยอ่ะ
อืม
เอาหมุนหมุนให้ลุงด้วยโอเคมากขอบคุณครับ